สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้วันหยุดนะคะหยุดงานไปเข้าป่าหาเห็ดกันค่ะแต่ไนมาจะมาดู ป่าเห็ดผึ้งหวานก่อนนะครับเพื่อนๆค่ะก่อนที่ไนจะไปเก็บเห็ดเหลืองเนาะหรือว่าเห็ดมันปูแต่ไนเจอแล้วดอกหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะดอกแรกนะคะดอกแรกของวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยังอ่อนๆอยู่นะ ทำไมเขาตบไม่รู้น่าจะตบ แบบว่าให้เชื้อนะดูเชื้อไหม แล้วก็โปะไว้นะคะ อุ้ยมีน้องด้วยดูดิ ดูดิ ออกไป อุ้ยไม่ทัน ดูดิเหลืองเหลืองนี่โดนชัยโดนแทะ มาแย่งน้องแล้วเนี่ย เห็ดมันปูดอกแรกค่ะเพื่อนๆค่ะดอกแรกที่ไหนตั้งใจเก็บนะ นี่2024ค่ะ เห็ด ผึ้งหวานพูดผิดเห็ดมันปู สวยๆนะเพื่อนค่ะ นี่ชมความงามก่อนแต่ไม่รู้จะเป็นหนอน โดนแทะ ไปหาต่อดีค่ะ เจออีกดอกค่ะเห็ดผึ้งหวานโอ้ยยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่เพื่อนค่ะเลย ป่านี้แปลว่ามันเพิ่งออกครับเพื่อนค่ะยังไม่ค่อยมีเยอะ ดูดิ เห็ดผึ้งหวานค่ะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรสปอร์มันเนาะดูดิ เก็บเสร็จก็กลบไปเนาะ มีน้อยก็ตัดไปเลยนะเพื่อนๆค่ะ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยขาวจั๊วอยู่ดูสิ ถึงข้างนอกจะไม่สวยแต่ข้างในสวยเพื่อนขาวจั๊วเลย นี่ดอกที่สอง ถึงจะโดนแทะไปก็โอเคอยู่นะจั๊วอยู่นะ เห็ดผึ้งหวานสวีเดนค่ะ แต่ก็มันมีไม่เยอะเพื่อนๆค่ะยังมีไม่เยอะเนาะแต่ก็หาต่อ มีห้วยด้วยเพื่อนๆค่ะมีห้วยด้วยที่จริงมันเป็นร่องน้ำที่เขาขุดเพื่อนๆค่ะ อันนี้มาไม่ทันครับเพื่อนค่ะมาไม่ทัน นี่ เฮ้ยอันนี้ก็ ดู แผลเป็นเชื้อไปแล้ว นี่ ดอกตะมุตะมิ แต่ว่ามันจะนิ่มเลย โดย ไม่รอดน่าจะไม่รอดเหมือนกัน เดี๋ยวผ่าให้ดู ไม่รอดค่ะดู นะ ตะมุตะมิแต่ว่าไม่รอด ปล่อยน้องไป ที่จริงอ่ะวันนี้นายตั้งใจไปหาไปเก็บเห็ดมันปูไปเพื่อนค่ะแต่แวะมาดูเห็ดผึ้งหวาน นี่ก็เจออีกแล้วมัน ไม่ทัน น้องๆนะแปลว่าอันนี้ป่าเห็ดผึ้งหวานเพื่อนค่ะ มันก็เป็นป่าเล็กๆเป็นป่าเล็กๆแต่ก็ยังไม่ออกไม่เยอะ หรือว่ามาไม่ทันก็ไม่รู้เพื่อนๆค่ะ ก็ได้มา2 ดอกเพื่อนๆค่ะได้มา2 ดอก ก็โอเคเป็นฤกษ์งามยามดีเพื่อนค่ะเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปหาป่าอื่นแล้วเนาะป่าที่ไหนรู้จักเนาะเพื่อนๆค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดมันปูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะมาถึงเราก็ลุยข้างทางกันก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ เห็ดมันปูฝรั่ง เหมือนเดิมนะไหนเอาไปตัดที่บ้าน ข้างทางข้างทาง ไม่ได้ นี่ ก็ดอกโอเคอยู่นะนี่ แปลว่าใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ดูดิดอกนี้ไม่ใช่เนี่ย มันเกิดใกล้กันไม่ใช่ ดู เละเลยเนี่ย แดดดี2 วันป่าแห้งเลยมันกะ สงสัยมันไล่เก็บตามเขาอีกแล้วแน่เลย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมคะ นี่ดอกนี้ก็สวย นี่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ ดอกนี้สวย เห็นอะไรหรือเปล่า เห็นอะไรหรือเปล่า นี่ นี่เดี๋ยวเก็บกองไปก่อนดีกว่า ยุง ได้อยู่นะ อุ้ยเดี๋ยว ดูสิ แอบอยู่ มันอยู่ใต้คอนะเพื่อน สวบสวบออกไปบ้างไง แข่งกับยุง เฮ้ยนี่ ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อน เล็ก จุดเดียวตรงนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ นี่ แอบอยู่แอบอยู่ แอบอยู่ฉันก็เห็นนะ นี่เป็นไงล่ะ กองเดียว นี่นะคะนี่ก็จุดเดียวเพื่อนค่ะ จุดเดียวตรงนี้เนาะ ก็ได้อยู่ได้อยู่